มันเป็น auto ร่างกายเรียนรู้ว่าสองชั่วโมงแล้วเสดิร์ด
บอแล้วแล้วตอนขามาก็ไม่ได้นอนนะก็เลยงงว่านอนอีกตอนไหนคือคือบนนอน ขามาก็มันมาหลับดิอยู่จะเข้าขอนแก่นมาครึ่งชั่วโมงเนี่ย ไม่หลับซ้ำ เป็นงวยร่วงกับมาหลับอีกอ้าว เมืองไกลหรือบ่ค่อย พรุ่งนี้เจอกันที่ชุมแพ หมื่นชุมแพ สมุทรปราการ รถแห่พรุ่งนี้ชุมแพจะมีบอสบีผู้ยันฟินแลนด์แล้วก็ครูจูนี่
อ่ะ
แล้วก็จะมี
น้ำอูน
บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่ามีสองคน
น้ำอูน
น้ำอูนบอกว่าบอกว่าหลายๆไหม
<laughs> จังหวะ
พรุ่งนี้มาเยอะมากทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งบอสบิ๊ก
ป้าสองคนเลยเหรอ
มาสองคนเลยในร่างเดียว คลิปมันคือเข้าเมืองหลายวันละเบียนอ้าวบ้านลงคลิปอันนี้อยู่ กินหมูกระทะ
ชอบอยู่
ลำสิ่งมีอีกเมื่อใดบอสวันที่สิบห้าครับ สิบห้าลำซิ่งลำหยาวบุมบัม
โอ้คน คนเบิ่งดีอยู่ ได้หมื่นกว่าเจ็ดสองหมื่น
พูนะ ขันบอกแนวมีสาระเบิ้งเบิ้งเบิ้งอย่างดอกขันบอกแนวไปทั่วเลยนะเบิ้งดีแล้วเป็นตาไน เอาใจซอยเดอร์ผู้ใหญ่บ้านขอบคุณครับ ลำซิ่งวันที่สิบห้านี้ คิวงานลำซิ่งก็ ตอนนี้ก็เดือนนี้มีวันที่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ด แม่นบ่แม่นบ่แม่นยี่สิบเอ็ดบ่อยู่วันนั้น ยี่สิบเอ็ดนี่บ่
ยี่สิบเอ็ดมีค่ะเต็มวง
เออยี่สิบเอ็ดพุ่นที่สะเกียดพุ่นนะ
แล้วก็ยี่สิบเจ็ดก็
ตีสามป้า
ยี่สิบเจ็ดก็เต็มวง
ยี่สิบสองเนี่ยนะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเรา ปลวกแดงระยอง
มีไปยังไงนี่ ท่านท่านเรียนบอกอ๋อสี่ทุ่มอยู่ ป้า ยี่สิบเอ็ดตีสามที่สีเกตแล้ว เสียงลมตวนภูดังตามไประยอง ก้ามปูขามบ้านไอ้เนานั่ง มืออยู่ส่วนไหนของชุมแพ พรุ่งนี้เหรอ บ้านโนนอุดม บ้านโนนอุดม บ้านโนนอุดมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นพรุ่งนี้ บ่ายสองนั่นบ่ บ่ายสองเป็นต้นไปเด้อ ขอรถเข็นเด็กหน่อยค่ะ อายุกี่ปีอ่ะ รถเข็นเด็กเยอะอยู่นะ เอาไหมสามสี่คันจอดอยู่นี่ สามสี่คัน เด็กแรกเกิด โอ้ยเด็กแรกเกิดขึ้นจะนางเลยเนาะ รถเข็นแขวนมิเตอร์เด็กตัว เด็กแรกเกิดว่าจะนั่งไหนบ้าล่ะ
เขาให้นั่งดิบอกแรกอยู่
บอกเขาจะให้นอนเอา
แม่น
เด็กแรกเกิดมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งรถเข็นนะ มันจะเป็นแบบตะกร้า น้องได้สองเดือนแล้ว
มองบนเพดานค่ะ
ทักมาแล้วก็ความมาใครจะรถเข็นนะทักความมาเลย เดี๋ยวจะดูให้มีหลายคันอยู่สามคันจอดอยู่นี่นะ ทักอันนี้ ข้อความมานี่ ผู้ใด
พัสดุ อ่านเมื่อวานก็ตกใจว่าอ่านคือมีพัสดุของฉันส่งมาโตเกียว เอฟ ซี ยูรี
ยังล่ะ
ส่งอัน รูปยูรีไม่
เอาเสื้อผ้าอัน ลิโอลงมาเนี่ยที่ท้ายคลิป
เป็นไอ
เบน นั่นตื่นไปแล้วลิโอตื่นไปวะ
เป็นไม้แล้วเป็นแบบเหมือนเลเซอร์รูปยูริอะไรเงี้ยเขาเขาทำมาให้
เป็นไม้
ที่มันเป็นไม้เป็นแบบ เหมือนที่เหมือนที่วางเคสโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นรูปยูริกับเป็นลายเส้นนอน
ชุดอะไรชุดใส่ห้องชุดอะไร
ต้องขึ้นไปบูส อ่า
ยีนกับเชิ้ต
อืม
แล้วมียีนใหม่อยู่นี่ ใช้คุ้มค่า
แม่บีบเด็กไองานรถแห่วันนี้เป็นสีขาวกับฟ้าสีดานิก บอกอันพ่อน้องซีแกมแล้ว
จะมาส่งใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็ลีโอ
ซีแกมันตอบวันนั้นเรียงมันตอบโกกิเรียงเขาจะจองตั๋วเครื่องบินให้
ลีโอสแตม
ซีแกมติดต่อยากอยากสอบหมื่นวะนี่ เอาพูดในเพลงเดียวตัวนี้
ยังคอยเมา ผู้บ่าวบ้านไกล
บอกลงมาหมดเลยเนี่ย
เอาหมดเลยเนาะ
ส่งเยี่ยมน้องหน่อย
บอก ไปนาน ไปคือทาง
ผู้ใหญ่บ้านตัดชุดลานที่อุบลใส่บ้างเด้อมีแต่ชุดงามๆใส่งานพิธีการไงพะนะ ชุดเยอะอยู่
ส่งมาค่ะ
บี ที เนี่ยบอก ลายได้ลานชุดกันอะไรพี่น้อง ทำไมต้องแต่งหน้าเนาะน้องชายไปงานครับ ไปโชว์ตัวฟิวดารา น้องงองอนี่ น้องงองอจะไปโชว์ตัวมันนี่อยู่เซ็นทรัล แห้งใหญ่แห้งหล่ออีกสามสี่ปีข้างหน้าแห้งเสียหล่อกว่านี้ สามสี่ปีข้างหน้าก็จะประมาณอายุ ยี่สิบเจ็ด เอาที่ยี่สิบเจ็ดต้นนี่อีกสามสี่ปี ซุ่มยายแซมฝ่ายไปสี่สิบกว่าล่ะ เออบัดนี้ คือพากันเถ่าไปท่านาแท้ ฉันพอยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดหนึ่งอีกสามปี ตีร่างกายอย่างเล่นยังหอยี่สิบหกอยู่นะแม่
บอก
ทำไงดี
ก็ยังให้หอดสี่สิบเด้อสัน
ทำไงดีนะ ยังล่ะ
แต่ฉันก็ยี่สิบแปดตลอดเวลานะ
สมองบ่ พูดได้บวชอีกแล้ววันนี้
บักเบน
เล่นนิดนึงครับ
มาท่านเนี่ยหอดต้องอย่างเพื่อนหอด
นายสหรัฐโอ้บอกอันนี้เอกโมสัน อุดรธานี
ได้ค่ะ
บอกแล้วว่างานแบบคุณจังปังมาก หกโมงเช้าบอกเลย บึ้ม คลิปนั้นออกมาบึ้ม โซ่โตจะม่วงครับมือนี้ บ่ายสอง ไปฟิวยางเหรียญพี่น้อง พบปะ เพื่อนบ้าน
เป็นแฟนคลับสวัสดี
เซ็นทรัลขอนแก่น เดี๋ยวเสืออนุมาตะเป็นกลุ่มโอ้มันจะใส่ได้บ่หรอ
มืออื่นเด้ใส่ประดิษฐ์เลย เพลงออก
มาโชว์ตัวเกาหลีหน่อยผู้ใหญ่บ้านวันจันทร์ครับเออวันจันทร์ไปนะเดือนมกราครับ พอไปทั่วเราข่อยไปค้นข่อยปีศาจกินหมื่นนี่สองหมื่นมันนี่ข่อยคิดไร
พี่บอย
เดี๋ยวเอาไม้ออกไปก่อน
นี่เราคิดตั้งงาน น่าใส่ผู้จัดการโอมาตัน
นอน
คือยันหนามาสู้คือฉันแท้มื่อนี้
นอนตื่นไหมไอ้บอสเดี๋ยวผม
เทียนผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วบอ
เดี๋ยวผมเอากองไม้บอสออกไปก่อนเพราะผมสิไปคุยงานไอ้อยู่ร้านของเก่าสาขาก่อนรอ
เอาบอ
เนี่ย
ได้คิวไหมนี่
ว่าจะเอาลงวันที่สิบหกเนี่ยครับสิบหกธันวามันว่า
อ๋อเอ้าสิบหายุด่วนบอ
ที่หมายอยู่ดอนครับจะเอาไปคอนเสิร์ตไหม สาขา
สังกะสีดิ
บอบอครับเป็นคอนเสิร์ตไอ้นี่ไหมครับ
ร้านผักเขา
ไอ้ พี่หนุ่มแล้วบอกบอสยังว่ายี่สิบห้ายี่สิบหกไอ้หม่องลงอ่ะ
ฉันน่ะว่าสิเฮ็ดกลุ่มปิด ก็เลยว่าสรุปแล้วจังใด ฉันจะเฮ็ดมนต์รักเด้งดึงยี่ห้ายี่หกนี่
ยี่สิบห้ายี่สิบหกหรือสิบเจ็ดสิบแปดครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่ห้ายี่หกเจ็ดสิบแปดจังใดสิบแปดเขาบ่อยู่
สิบเจ็ดสิบแปดเราอยู่อุดร
ไอ้ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ย พี่หนุ่มมาคือส่งคิวมาว่าเอาลงสังกะสีคนจ้างเป็นไอ้คนที่อยู่อุดรบ้านลิน
แล้วไป
เดี๋ยวฉันโทรหาแกอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เอฟซีกระถาเอฟซีกระถาเบื้องหลายไปเด้
สลบสลาย
อ่ะต่อไป
จะมาสอสอกบาทจะไปตามดูคำ ว่าจะไปดูตอนน้องไปร้องเพลงอยู่บ้านแพงนครพนมอยู่ คิดถึงกลุ่มปิดโรงละคร ใครอยากดูโรงละครเร็วขอเชียร์หน่อยเร็ว โรงละครครับ เขาจะวางอยู่ได้ยี่สิบห้าหกเขาจะวางอยู่
เอาก็ว่าสิบ่เอาลงละคร
กำลังคิดอยู่ว่าสิไปโรงละครบอเพราะว่า ลืมมึมบำหันจะได้บอกว่า อยากดูค่าเขาบอก บวกหนึ่งเยอะอยู่นะ มนรักเด้งดึงจ้า อี พี สามสี่จ้าไปสามห้ามั้ง มนรักเด้งดึงรอติดตามนะครับ โอ้โอ้โอ้สอกก็ได้ถึงแนวรีบมนรักเด้งดึง เอฟ ซี รอคอย เอฟ ซี ถามมาด่วนแล้วดิเพราะว่าคอยออกงานช่วงหนึ่งกับต้องย้อนระวังมันออกงานจริงๆครูบิกกี้กำลังเขียนบทอยู่
ฮัลโหล
ครูบิกกี้กำลังเขียนบทอยู่
แต่งหน้าพยาบาลอื่นก็นั่งเดี๋ยวนะ
รอตลอดรอตลอดครับบอก
จ้าจ้าจ้าสิทักมา
มันดารายัง
เดี๋ยว
เหมือนน้องงองอหรือยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังไป
มันดารายังคะ
แคบหมูข้างหลังขายไหมครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะซื้อไหมล่ะจะขึ้นตะกร้าให้เอาไหม
ว้ายทำไมเห็น
นั่นไง
ไม่ได้ตั้งใจเลยนะเดี๋ยวดู
อืม ทำอีพีมนรักก็มนรักเด้งดึงนั่นแหละ มนรักลูกทุ่งมันใช้ไม่ได้ค่ะมันเป็นลิขสิทธิ์ค่ะคำนี้ค่ะ ต้องเข้าใจด้วยเนาะ ต้องเป็นมนรักเด้งดึงจ้าสไตล์โตเกียว ฉบับโตเกียว รอดูละครเพียบเลยอ่ะ
ซื้อบัตรเลยค่ะถ้างั้นเปิดขายบัตรก่อนดูยอดบัตรก่อนแล้วค่อยทำ
อยู่เซ็นทรัลชั้นไหนคะ
ซันจีหรือเปล่า
ชั้นไหนไปแซม
เซ็นทรัล ตรงหน้าบิวเทรียมชั้นหนึ่ง
บิวเทรียมชั้นหนึ่ง
หน้าบิวเทรียมขายเครื่องสำอางเลย
คิดถึงบรรยากาศโรงละคร ได้ จัดไป
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกใช่ไหม
เพราะว่าเย็นดี
แต่ว่าลำเขาจองลำซิ่งมานะ เอาแบบยี่สิบเก้าได้ไหมอ่ะ อืม เอาแบบยี่สิบเก้าไปเลยตีน้ำซิ่งก็ได้เต็มทุกมือเอารถไป
คิดถึงโรงละครเหมือนกันค่ะเย็นดี
หัวไม่เปียกแล้ว โอ้ โอ้ไม่ ตื้นใส่ ฮัลโหลได้ยินไหมลูก เออวันที่สิบให้อยู่สอง มาซอยในวาง ก่อสร้าง ไม่เชื่อ
คิดว่าสมัยต่ำบักฮงอยู่ฟินแลนด์
จะมา
เดี๋ยววันนี้ต่ำบักฮงอยู่นะปะบ๊ายบาย นี่บักฮงมาล่ะ
อยากกินแต่บอกไม่ได้ก็สิเอา
ต่ำเองแบบไม่รู้ต่ำเองไหม ยั่วๆไหม
ขึ้นไปว่าหรือว่าจะ
โยนแค่หมูใส่ ถุยไงบุ่มทั้งนั้น
จะขึ้นไปไหมหรือว่าจะ
กางเกงไหนล่ะไหนล่ะยีนเยอะอยู่ไหน
ยีน่าจะอันนี้
เสื้อตัวไหน
เสื้อเชิ้ต ข้างบนหรือว่าจะขึ้นไปเอาจะจะขึ้นไปว่าอะไรหรือว่า
ขึ้นไปเลยฉันจะขึ้นไปที่หลังหรอก น้องทำใจเย็นๆก็ยังบอกเห็นคุยไอาย มีโอกาสจะมานำผมให้ที่ ทำผัดหมี่ให้ที่โคราชนะคะวสันขอบคุณครับ ตั้งแต่ไลฟ์ในต่อต่อแม่ผ้าตลอด ใช่ไหมผมก็หามาไลฟ์ในนี้ด้วยบ้าง ออกงานบลาลอยบลารอเลย คล้ายโทมินจูนอีกแล้วแม่
โทมินจุน
ตัวเฮาดีดี เปิดตะกร้าแคบหมูเพื่อนเนี่ยเอาแคบหมูมา เดี๋ยวเปิดตะกร้าแคบหมูให้นิดนึงนะครับ
หน่อยไงครับ
เอาอันน้อยมาก็ได้เอาอันไหนน้อยมาก่อนเอาเลย แคบหมูพ่อจากบ้านฟินแลนด์ เดี๋ยวจะขึ้นตะกร้าให้นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปชิมแต่ว่ารอบบ่ายจะตำบะหุงอยู่คืออยาก ตำเองดิ คืออยากไหม
ดมเบิ่งก่อนที่ขายเพิ่นน่ะ
หอมสดชื่นแคบหมูนะครับอันนี้สองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ใครที่ ไม่เคยทานของผมผมอยากให้ลองทานดูแล้ววันนี้ตอนบ่ายผมจะตำมะละกอนะครับกับเกี๊ยวส้มตำตอนรอบบ่ายนะครับเป็นแคบหมูสูตรโบราณแคบหมูสูตรโบราณ สูตรโบราณจริงๆเพราะเราชิ้นใหญ่ปกติแคบหมูเขาจะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะแต่อันนี้เป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้วะ ลองสวมสิ แคบหมูสูตรโบราณนะครับกระปุกละสองร้อยยี่สิบเก้าบาท ได้บอโทมินจุนบอ
อืม
โทมินจุน โทมินจุนโทมินใจ นี่บอ
ได้
แม่สิไปหรือไปมืองานบวชอยู่อยู่บ่
แจ็คเหลวฉันมาจากกรุงเทพเด้
โอ้สิบเอ็ดเถอะ
ฉันไม่อยู่นะจ๊ะฉัน
ไปเลยค่ะ
ตวนกรุงเทพขอนแก่นอยู่นี่ทุกวันเลยเนี่ย
ไปเลยเตะโอ้
กสิบอุ้ยอ้ายอุ้ยเอ้ยสิบอ
พี่แซมไง
ฉันมีฉันมีกับอยู่นี่อยู่
สิบเอ็ดนี่อยู่
เอามาขายแค่หมูถาแล้วอยู่เปลี่ยนสูง
สิบเอ็ด
เอฟ ซีที่ขอเข้ามานะครับกดได้เลยนี่เลยแคบหมูร้อย
นั่นแหละ
อ่าสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเดี๋ยวเราไปจะตับหมูกลับมาเส้นทันก่อนพี่น้องที่ตับหมู
กลับมาอยู่มันมา
นี่บอกฮุงมาอะไรอยู่นี่
โอ้ไปก็ต้องซื้อเนาะอยู่นี่มีไผ
ซื้อค่ะ
มีเคียงต่ำบ่ล่ะ
กับเขา บ่ต้องซื้อมัน
บ่มีโคกมีสามมีอย่างบ่
มีโคกมีสายไปซื้อมาใหม่แล้วอันนึงอยู่พุ่น อันนี้อยู่พุ่นเลย มื้อนั้นแม่แซมซื้อมาให้อยู่กดตะกร้าได้เด้อมื้อเจ้าเดี๋ยวลูกข่อยจะหน่อยลูกข่อยออกไปแล้วมันคือขาวแต่
ซอกอย่างมาลายเถอะ งานอย่างแน่นี่
นนตุน
อันอันเอาเอาเสื้อเข้าข้างใน
นนตุนบับคองก็เลยยังบ่ได้ไปส่งซ่องเขาอยู่เหลือในเบ็ดยังบ่ใส่ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวบอกไปว่าอะไรเนี่ย
ได้กระเป๋า
ได้อยู่เอาเข้าข้างในชิว
ใช่เอาเข้าข้างในให้
เสื้อดูมีอายุเกินเสื้อไม่ได้
ใส่ค่ะ สาบาทสิบบาทได้บุญสาธุจะได้หนา
ได้บอ
แทรกข้างในให้แน
งาม่
อะไรอันนี้นะ
เขียนชื่อด้วยนะคะ
ยัดเข้าข้างในกางเกง
อุ้ยบอลแน่นนะ
ลองดู
ผู้มีการยัดเยียดให้ใส่ซอง
ต้องหมดก่อน
ไม่ได้ยัดเยียดไม่เป็นไร
เนี่ย
เออนี่กระเป๋าเขาหนักใส่น้ำหนักจังสี่แหละที่ได้บุญ
มันเหรียญอันนี้ เหรียญหยอดผ้า
เป็นคนอีสาน
กระเป๋าเงินอยู่ไส
นี่อยู่นี่เพราะว่าสิโทษสงสารเป็นหยังดอก
นี่บ่
นี่ไหนนี่ไหน
งานกับเจ้าแล้วหรอวะ
นี่ไหน
เออเสื้อสวยอ่ะ มันเกาหลีอ่ะ
แต่ว่าต้องยัดยัดหมดเลยอ่ะ
กังน้ำอยู่สันใดบิ๊ก จะไปกี้จิตะแล่
แต่เราต้องวืดขึ้นอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะโอเค
สั้นใดไปย่างหาพวกไอ้พอเรือ
สามหรือสี่
จะพองอะไรสองหรือเปล่า
สั้นสองบอกเขียนว่ากังนำเลยเหรอ
มันเป็นสีแดงสวยอยู่นะ
อุ๊ย
ได้บ่นี่มันก็เป็นยัน
ได้ ยัดตัวน้องปลดกระดุมให้เนาะ
พอมันก็เป็นเป็นกลุ่มก้อนอยู่ข้างใน
แต่ยังว่าอันปลดกระดุมแล้วก็ยัดดีๆให้มัน
บวม แพมเพิร์ส
ก็เป็นอุยลุยยังสัน
เป็นแพมเพิร์สเหรอ
อ้วนเมนี่
มันจะได้เห็นเชฟถ้าเกิดแบบ
อ้วนอยู่แม่แซมอ้วน
ไม่อันหันมันก็จะเป็นองค์ลง
น้องทำใจเย็นเย็น
บ่แม่น
มันหยัง เอาตากล้องมาเก็บภาพปีตากล้อง
ยัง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 
ภาพเก็บอะไรเหรอ
อันนี้ฟังนี้ นี่ให้มันเส้นเจ็บ
ต้องลดน้ำหนักอีกเด้นี่
โอ้ยมันจะกระดูดวันนี้ อันนี้ก็เอว
ลดอยู่
อันนี้ล่ะมันก็
ต้อง
เอวสามสิบด้วยนี่
จะดูแบบ
ซิทอัพซิทเอัพ
อ๋อมันจะใหม่เออ
จบ
จบแบบเท่ๆ
อุ้ยสิได้ไปเป็นอันอันนั้นบอกค่ายอ้อหรอบ่
อันนี้พอ
ค่ายอ้อ
ศิลปินนักร้องแฟนใครนี่
ไม่เนาะ
โอ้ยมันบ่เห็นหงเด้อวายบ่ได้บ่ได้
มันมีอีกอยู่พุ่นน่ะสามสี่อันหัน
มันเป็นสายตาบ่
เหมือนเราใส่ไป
ประเด็นไหมนี่กี่โมงแล้ว
อันนั้นแว่นค่อย
ไปเลย
นั่นไงข้างในเลยตรงไอ้
ด้านถ่ายคลิป
ซีวาน่ะ
ตามองตาพาอุราไว้วัน
ว่า
แล้วค่ะ
ตามองกันทำให้ฉันละมือ
เดี๋ยวมาเก็บเด้อแม่เด้อ
เออสิเก็บเอา
จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอ
ใส่อยู่บ่
ไม่รู้เลยเออว่าเอาพี่น้องสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับใครจะกุดก็กุดเดี๋ยวรอบบ่ายมาตำบะหงสู่กินเด้อ เดี๋ยวรอบบ่ายมาตำบะหงสู่กินพี่น้องเด้อ ร้อยยี่สิบเก้าบาทไอ้สองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ โอเค
สองร้อยยี่สิบเก้า คือค่อยถอดเองแล้ว
อันนี้มาลายซีแกรมเด้อค่ะ
เอาไปไว้ในห้องมัน